มาฮอดแล้วมาฮอดแล้วหน้าวัดพระแก้วมื้อนี้สองอ้ายน้องบ่าวลาวสองคนสำบายดี
สบายดีสบายดีสบายดี FC บาบูสบายดีบา
เอา
สวัสดี
บูเนาะ
FC โบนะ
ด้านหน้าไปพี่น้องถือว่ามาพบมาพ้อมาฮอดแล้ววันนี้จะเข้าไปกราบไหว้พระแก้วมรกตแล้วเด้อพี่น้องเป็นจังได
หัวใจเต้นตึบตึบ
ฮะ
ตึบตึบตึบหัวใจเต้นแห้งเหมือนหัวใจมันสิหลุดออกมาข้างนอกเลย
เต้นแห้งบ่
เป็นความตื่นเต้นแต่เป็นความดีใจหลายที่มีความฝันสิเป็นจริงกันได้มื้อนี้แหละพ่อบูนะเป็นจังไดเนาะ
โอ้ อ่ะมาก่อนดิ
ฮะ เขาจะไปกราบครั้งแรกคือกันมื้อนี้
ดีใจป่ะ
ดีใจ
อ้าวขอบคุณ FC นะ
ขอบคุณหลายๆเด้อ FC ที่ใจบุญที่
สนับสนุน
สนับสนุนค่าใช้จ่ายในมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ
อ้าวมาก่อนขอบคุณ
ขอบใจหลายเด้อที่ FC สนับสนุนที่ค่าใช้จ่ายค่าไหว้พระแก้วมื้อนี้
พร้อมหรือยัง
พร้อมแต่เมื่อคืนนี้แล้ว
พร้อมแล้วลุย
ไปไป
ไปพี่น้องเอ้ยพร้อมแล้วพี่น้องจะเข้าไปหน้าตรงประตูเปาไกลเดินทางไปเลย ฟังนี่ซ้ายมือ วินาทีแรกที่ยังเข้ามา
เนี่ยเขามากัน
โอ
หัวใจเนี่ยเลยพี่น้องเอ้ย
้ ปาดพี่น้องเอ้ยก็ถือว่าครั้งแรกของบ่าวโบ งามหลายงามหลาย
ร่างกายนี้เนาะพี่น้องใน
บอกใครยืนฟังดิบอกไก่ งามบ่บ่าวอ้วน
พี่น้องเอ้ย สุดยอดเบิ่งคนข้างนอกคือสิบ่หลายเนาะเขามาในคนหลายหลายพี่น้องเอ้ย
ไปเดี๋ยวเขาย่างเข้าไปข้างในกันนะ
ไปไปไป ไปไปไป โอ้โหพี่น้องเอ้ยสุดยอดอลังการงานสร้างอีนี่พี่น้อง นับแต่ต้นไม้พี่น้องเพิ่นก็ยังเฮ็ดแบบสวยงามด้วยต้นมะขามมึงที่พี่น้องเอ้ยต้นมะขามไปเห็นต้นมะขามแบบนี้พี่น้องเอ้ย โอ้โหมันเฮ็ดเป็นกระโจมเลยเนาะต้นมะขามพี่น้องเอ้ย ขนาดต้นมะขาม
บ่าวอ้วน
ฮะ
ยังยิ่งใหญ่ขนาดนี้
งามต้นมะขามสวยงามพี่น้องบ่เคยเห็นจักเทื่อ
อันนี้คือบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะที่เข้ามาด้านในฟังนี่บ่ไกลต้นอีหยังนี่
ต้นมะขาม คือกระดาษต้นมะขามพี่น้องเอ้ยยังเฮ็ดอย่างยิ่งใหญ่อลังการนี่เด้อพี่น้องเอ้ยเพิ่นเฮ็ดเป็นกระโจมเลยเนาะต้นมะขามเนาะ
ขนาดแค่ต้นมะขามเลยนี่
ขนาดแค่ต้นมะขามเลยนี่พี่น้องเอ้ย โอ้โหเป็นการ ระทึกใจอีกอย่างหนึ่งนี่พี่น้องเอ้ยป๊าดโต
สนามหญ้า
สนามหญ้าเพิ่นคือสิบ่ให้เข้าไปเนาะสนามหญ้าเพิ่นคือสิบ่ให้เข้าเหยียบพี่น้องเอ้ย
บ่
เฮาก็สิย่างอ้อมไปทางจักหม้องใดเป็นหอพระแก้วบ่ไกลก็ยังบ่ฮู้เด้อเข้ามาข้างในนี่พี่น้องเอ้ย
ฟังนี่บ่ไกลบ่าวโบก็บ่เคยมาจักเทื่อบ่อ้วนไป
ทางไหน
ไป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 ฟังได้
ฟังนี่ โอ้โหพี่น้องเอ๋ยเขามาฮอดแล้วเขามาฮอดแล้วนักท่องเที่ยวแน่นเลยมื้อนี้ เป็นวันอาทิตย์เนาะพี่น้องเนาะบ่าวโบกับบ่าวไก่ก็แต่งกายอย่างสุภาพ โอ้กางเกงช้าง
เก่งช้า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 ง
ตามเทรนด์เด้อพี่น้องตามเทรนด์
แม่นตามเทรนเลยพี่น้องเอ้ย
ว้าว
ว้าวว้าวพี่น้องเอ้ย เอาเลย
พี่น้องเอ๋ยฮอดแล้วตามความฝันของบ่าวโบเนาะพี่น้องเนาะเป็นหลายเทื่อที่ได้มาวัดพระแก้วนี่พี่น้องกลับบ่ได้เข้ามาด้านในจักเทื่อมื้อนี้ก็ถือว่า สุดขีดพี่น้องเอ๋ยดีใจหลายดีใจหลายพี่น้องด้านหน้าก็จักเป็นหม่องไหนที่เพิ่นซื้อบัตรซื้อตั๋วก็ลองเบิ่งก่อนว่าจะไปจุดใด บ่ไกลไปเลย
ไปเฮา โอ้โห
ประตูพิมานชัยศรีพี่น้องเอ๋ย จุดนี้เป็นจุดบริการขายปี้ขายตั๋วเนาะพี่น้องเนาะ โอ้อันนี้คือทางย่างเข้าไป เดี๋ยวบ่าวจะไปซื้อตั๋วซะก่อน พี่น้องได้แล้ว FC ครับที่สนับสนุนบ่าวบูกับบ่าวไก่แล้วมันนี้ได้4ใบพี่น้องไอ้ตั๋วในการเข้ารับชมเนาะพี่น้องเนาะคนต่างชาติบ่ว่าลาวหรือว่าพม่าหรือว่า ฝรั่งเนาะเพิ่นฟรีสำหรับคนไทยเด้ฟรีสำหรับคนไทยแต่ว่าสำหรับคนต่างประเทศเพิ่นจะมีค่าใช้จ่าย
ต่างประเทศต้อง มีค่าใช้จ่ายอย่างเดียวเนาะเพิ่นเนาะ
นี่ได้แล้ว4ใบเนาะพี่น้องมื้อนี้
เอาได้เลยเด้อ FC เด้อได้เลยนะครับ
เอาละท่านผู้ชมความฝันเป็นจริงแล้วมื้อนี้ ถ้าสิอด ช่วงวันหยุดเราต้องกลับบ้านเนาะพี่น้องเนาะก็บ่ได้มีโอกาสมาจักเทื่อก็เลยอาศัยช่วงนี้ในการ เข้ามารับชมบ่าวไก่ฮอดแล้วอู้ถ่ายอยู่บ่หยุดบ่าวไก่กันเลยบ่าวอ้วนไปลุย
ต้องเก็บภาพบรรยากาศได้ให้หลายๆที่สุดบ่เป็นครั้งแรกที่เฮาได้เข้ามาความประทับใจเป็นความตื่นเต้นของเฮาเนาะ
ความประทับใจ
ไป
ไปแล้วพี่น้องไปแล้วพี่น้อง
รอลุ้นกัน
let's go จากประตูที่บ่าวบูก้าวขาเข้ามาพี่น้องเอ๋ยโอ้โห สัมผัสได้ถึง ความงามพี่น้องเอ๋ยภาพผาผนังพี่น้องเอ๋ยที่เพิ่น วาดเอาไว้เนาะพี่น้องเนาะ แต่ก่อนอื่นต้องไปไหว้พระแก้วซะก่อนพี่น้องเอ๋ย อ๋อ โอ้โห บ่าวอ้วน โอ้โหบ่าวไก่บ่าวไก่ใช่ละบ่าวไก่พี่น้องเอ๋ยตื่นเต้นเนี่ย
โอ้โหโอ
โอ้
ยตื่น้เต้นแฮงพี่น้องเอ้ยตื่นเต้นแฮงขนาดนี้
ตื่นเต้นแฮง
ตื่นเต้นแฮงขนาดไปจะได้ก็ไปเบิ่งกันบ่ไกลเลยพี่น้องเอ้ยโอ้โห
ฟังนี่บ่าวไก่ฟังนี่โอ้โห
โอ้โห มองได้เป็นหอพระแก้วอยู่ข้างบนนั่นบ่
ต้องไปเบิ่งก่อนนะบ่องไหนบ่ไก่
โอ้บ่ไกลก็บ่ฮู้จุดเนาะ
ฟังไหนบ่ไก่ฟังนั่นต้องไปเบิ่งเพิ่น
โอ้ฝั่งนั้นเนาะแล้วเฮาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศรอบๆก่อนเนาะเฮาจังเข้าไปข้างในเนาะ
ไป
หรือว่าเฮาสิเข้าไปก่อนบ่
ไปก่อนดีกว่าไปก่อนจะปิดบ่ไก่
เออควรจะปิดไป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 
ไปถามเพิ่นก่อนมาอยู่จุดใด
ไปไป
โอ้โห ท่านผู้ชมตอนนี้บาโบกับเขามาฮอดในบริเวณของวัดพระแก้วเราพี่น้องจุดที่เพิ่นให้ถ่ายรูปและก็จุดที่เพิ่นห้ามถ่ายรูปเพิ่นจะติดป้ายบอกไว้เนาะพี่น้องเนาะก่อนที่บาโบจะเข้ามาสอบถามเจ้าหน้าที่เพิ่นแล้วว่าให้ถ่ายได้โอ้โหว่าอ้วน เป็นจังได
โอ้ม่วน
ม่วน
ม่วนบ่เคย
ม่วนจังไดมาไหว้พระ
อ๋อมาไหว้ครั้งแรกคือว่าโอเค
โอเค
สวยงาม
โอ้พี่น้องเอ้ยนี่คือวัดพระแก้วเด้อพี่น้องเอ้ย ครั้งแรกในชีวิตที่บาโบได้มาเหยียบมาเยือนตรงนี้
นี่เจ้าบ่ได้ เขามาไหว้จักเทื่อบ่
บ่เคยจักเทื่อเด้บาโบเด้
ก็คือครั้งแรกมื้อนี้ก็ดี
แม่นเทื่อแรกคือกัน
โอ้ โอ้
เฮ้ยแต่ว่าจุดใดเนาะที่เพิ่นให้ไปกราบไหว้พระแก้วว่าไกลเอ้ย
นี่บ่น่าสิตัวนี้นี่
อันนี้บ่นี่ฝั่งนี้ไปบ่ไกล จะเห็นแบบระยิบระยับเลยบ่ไกล จุดนี้ที่เป็นโดมที่เราเห็นด้านนอก
โอ้นี่เนาะที่เราเห็นด้านนอก
แม่นแหละบ่ไกล
เป็นพระธาตุนี่เนาะ
บ่ไกลมาฝั่งนี้บ่ไกล มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้ โอ้ ว้า
คือระยิบระยับระยิบระยับระยิบระยับเนาะ
นี่คือของแท้เลยบ่ไก่
แม่น
นี่คือของแท้เลยเด้
ของแท้ได้บัดนี้
เดี๋ยวไปหาจุดที่จะไหว้พระก่อนบ่ไก่
แม่นๆไปไปไป
ไปพากันไปไหว้พระก่อน ไปถามมันก่อนนะไหว้พระหม่องใด
โอ้เขาไปถามเจ้าหน้าที่เพิ่นยึดนั่งพุ่นบ่
ไปถามเจ้าหน้าที่ก่อนไป
ไปยังก่อน
โอ้ยลงหน้าลงหลังอยู่พี่น้องเอ้ย
หลังเลยพี่น้องเอ้ย
ฮะ นี่บ่
โอ้โห
ฝั่งนี้บางทีเพิ่น เข้าแถวเพื่อจะ
แม่น
เดินเข้าไป
นี่บ่จัก
โอ้ พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย ดังทองคำเลยพี่น้องอาจจะโอบด้วยทองคำนะ โอ้จุดนี้พี่น้องจุดนี้บ่ไกล บ่ไกล น่าจะเป็นจุดนี้
จุดนี้บ่
น่าจะเป็นจุดนี้บ่าวอ้วน
โอ้โหน่าจะเป็นจุดนี้แหละมั้ง
มาลองเข้าไป
ไป
โอ้บ่ไกล
ลง
ไปเดี๋ยวขออนุญาตพี่น้อง ไปบ่าวไกลวินาทีแรกเป็นจังได
พี่น้องเอ้ยขนคิงลุกเลยพี่น้องเอ้ย
ขนคิงลุกเลยวะ
แฮงบ่
ขนคิงลุกเลยพี่น้องเอ้ย
บ่าวอ้วนเด้เป็นจังได ขนคิงลุก
โอ้บ่คิดบ่ฝันเลยบ่เว้ยบ่คิดบ่ฝันว่ามื้อสิมีมื้อหนึงสิเป็นมื้อของเฮาที่สิได้เข้ามาเห็นพระแก้วมรกตที่ว่าได้ยินแต่ชื่อเสียงเรียงนามได้ยินแต่เห็นแต่ในทีวีเพิ่นเห็นในข่าวพระราชสำนักจังซี่จังได้สิมีโอกาสได้เห็นช่วงที่พระเจ้าอยู่หัวเพิ่นได้เปลี่ยนทรงเพื่อเปลี่ยนทรงฤดูของเพิ่นจะได้เห็นภาพนั้นบาดนี้แล้วว่าโว้เอ้ยสิได้เห็นกับตาสองตาตัวเองแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้ยไป
พี่น้องเอ้ย ทุกท่านด้านในก็จะเป็นองค์พระแก้วแล้วพี่น้องได้องค์พระแก้วมรกตนะฮะ ซึ่งเจ้าหน้าที่เป็นการอนุญาตให้ถ่ายได้เนาะพี่น้องเนาะ องค์พระแก้วมรกต อันนี้คือทางขึ้น นะทางขึ้นเพื่อจะไปกราบองค์พระแก้ว ไปเลยบ่าวอ้วน บาวโบก็ได้มีโอกาสย่างเขามาฮอดแล้วพี่น้องเอ๋ย โอ้ยตื่นเต้นเนาะพี่น้องเนาะถือว่าพระแก้วก็เป็นพระที่อยู่ในหัวใจเนาะพี่น้องเนาะอยู่ในหัวใจบาวโบเลยครับถือว่าบ่มีโอกาสได้มาจักเทื่อมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาแล้ว ด้านในเพิ่นห้ามถ่ายภาพเนาะท่านผู้ชมเนาะส่วนด้านนอกเพิ่นอนุญาตให้ถ่ายภาพได้ ฝั่งนี้คือผู้คนจะสามารถถ่ายภาพได้แต่ว่าด้านในบ่สามารถอนุญาตให้ถ่ายภาพได้พี่น้องเอ๋ย โอ้ นี่คือพระแก้วมรกตพี่น้อง จะเห็นด้านในที่เหลื่อมดังทอง คือองค์พระแก้วมรกตเด้อองค์พระแก้วที่เป็น ยึดเหนี่ยวจิตใจ ชาวไทยพุทธเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวผมเองก็มีโอกาสได้มามื้อนี้ดีใจหลายหลายพี่น้องเอ้ยขนคิงลุกทุกครั้ง ที่ย่างกลายเข้ามา เป็นความโชคดีอีหลีพี่น้องเอ้ย เป็นบุญวาสนาที่ได้มากราบนมัสการองค์พระแก้วมรกต เป็นจะได้บ่าวไก่เข้าไปด้านใน
โอ้โหพี่น้องเอ้ย
เอ้ย
บอกได้เลยว่าตื่นตันแห้งตื่นตันแห้งอีดีอีหลอ
บ่าวโบเองก็เห็นด้านในคือจังเป็นแบบพระอินทร์ที่เป็นทอง
พระอินทร์แมนแมน
แล้วก็มีองค์พระแก้วมรกตแล้วก็
อ่า
เป็นบ่งพระแก้วมรกตน้อยๆแม่นบ่
แมน
แมนแมนองค์พระแก้วแล้วก็จะมีพระอินทร์ที่ว่ารูปปั้นที่ว่า
องค์พระน้อยๆตรงกลาง
องครักษ์เพิ่นเนาะรอบๆโอ้ยพี่น้องเอ้ยอยากเก็บภาพบรรยากาศข้างในมาให้พี่น้องได้รับเบิ่งรับชมนำเพราะว่า ถ่ายบ่ได้
เพิ่นบ่อนุญาต
ข้างในเพิ่นบ่อนุญาตเพิ่นสิมีป้ายบอกเนาะหรือว่าพี่เจ้าหน้าที่เพิ่นคอยดูแลอยู่ข้างในนั่นเนาะพี่น้องเนาะ
เพิ่นบ่ให้ถ่ายภาพด้านใน โอ้โหพี่น้องเอ๋ยกันนี่คือภาพบรรยากาศโดยรอบๆที่บาวเก็บเอามาฝากก่อนทุกท่านเด้พี่น้องเอ๋ยได้เข้ามาแล้ว นะฮะ ผู้คนก็หลายๆเด้พี่น้องเอ๋ยนะฮะ โดยเฉพาะคนต่างประเทศ อันนี้บรรยากาศโดยรอบๆ
ว้า วนี่บรรยากาศภาพด้านนอกเนาะบ่หมู่เนาะ
ฝั่งนี้คือสิเป็นทองคำแท้บ่ไกล
โอ้โหแม่นบ่ นี่นะ ทองคำ
ทองคำโอบเด้บ่ไกลคือแต่ก่อนสมัยแต่ก่อนเด้
ทองคำโอ้แกะเอาบ่
ขึ้นด้านบนบ่
แกะไป
พาขึ้นไปด้านบนปะ
ไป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  แกะทองนี่นะ
<laughs> อันนี้คือภาพบรรยากาศด้านบนเด้อทุกท่านที่บาโบย่างขึ้นมา โอ้ อันนี้มันทองคำแท้ได้บ่ไก่ โอ้เป็นทองคำเด้นี่
อ๋อท่านผู้ชมเอ๋ยท่านผู้ชมเอ๋ยอยากให้มาท่านผู้ชมเนี่ยมาเห็นแม่นบ่ทองคำแท้ดีบ่นี่
แม่นบ่บ่ของลีได้นี่
ทองคำอีดีเลยบ่ไก่
แม่นบ่
ด้านล่างก็จะเป็นผู้คนที่ เวียนวนเขาไปกราบไหว้องค์พระแก้วมรกตทุกท่านเลย อันนี้คือจุดที่องค์พระแก้วประดิษฐานอยู่เนาะพี่น้องเนาะนี่ฮะ เดี๋ยวบาโบก็สิไปถ่ายภาพบรรยากาศด้านอื่นก่อนพี่น้องเพราะว่าบ่เคยมาจักเทื่อหรอกจักจุดใดเป็นจุดใด
ว้าว
ว้าว
FC เพิ่นสนับสนุนมา คือ
我上次我去那个 บ่นี่มันเป็นทองคำบ่
โอ้ ฝั่งด้านนี้เบิ่งคือจังเจดีย์ทองคำพี่น้องเอ๋ย สองฝากฝั่งที่อยู่ตรง ปราสาทเพิ่นมาพี่น้อง มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้
ในที่ว่าเฮา
โอ้ อันนี้ นก ทัด สิมาบ่พี่น้อง บ่าวบ่อ่านบ่ค่อยเป็นเด้อ เบาไกลเบาไกล เป็นได้
ตื่นเต้นแห้งตื่นตันแห้ง เว้าบ่ออกบอกบ่ถูกพี่น้องเอ้ยเข้ามาเห็นแล้วทุกหม่องทุกมุมป๊าดจะมาอยากถ่ายรูปไว้ทุกจุดทุกมุมอาจสิถ่ายเบิดโทรศัพท์อย่าเต็มก่อนอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้โหสุดยอดอีหลีเนาะบ่อ้วนเนาะ
แม่น ในใจก็อยากถ่ายทุกมุมแต่ว่าถ่ายหลายบ่ได้แม่นบ่ เขาบ่ให้ถ่ายบางจุดเขาบ่ให้ถ่ายบางจุดเขาก็ให้ถ่าย
แม่นๆบางจุดเพิ่นก็ให้ถ่าย
สมมุติ มันเป็นด้านในเพิ่นก็บ่ให้ถ่าย
แม่น
คันด้านนอกเพิ่นให้ถ่ายได้เบิดเลย
แม่นแล้วพี่น้องเอ้ยหม่องจุดพระแก้วมรกตเพิ่นสิมาให้ถ่ายรูปเนาะพี่น้องถ่ายได้แต่อยู่นอกซูมกล้องเข้าไปเอาพี่น้องเอ้ยจังใด
เออ แม่น แม่น อยู่นอก แม่น
ไปๆเฮา
ไป
สิพาไปย่างชมหรือว่าย่างเลาะเบิ่ง
เออไป
ภาพบรรยากาศอยู่ข้างในเนาะ ข้างในนี่พี่น้อง โอ้โห
โอ้โห ทุกจุดที่เฮาได้ย่างเข้ามาพี่น้องเอ้ยทุกมุมก็เป็นภาพบรรยากาศที่บอกเลยว่า มีคุณค่าทางสายตาเลยพี่น้องเอ้ย
แม่นเนาะพี่น้องเอ้ย
บ่มีหม่องตินะฮะ
ภาพนี่ความรู้สึกนี่เรียกว่า ได้มามื้อนี้อาจสิจำไปฮอดมื้อตายพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ย
ม่วนบ่
โอ้โหพี่น้องเอ้ยดีใจหลายประทับใจหลาย ขอบคุณหลายเด้อครับขอบคุณ FC เนาะพี่น้องถ้าบ่มี FC ในมื้อนี้บ่ไกลครึ่งสิบ่ได้เข้ามา เห็นภาพบรรยากาศอยู่ข้างในนี่เนาะพี่น้องเนาะ
ไป
โอ้โห
ใจ FC หลายๆ
อันนี้พระเจดีย์เนาะ เดี๋ยวเราจะมาจบคลิปอยู่นี่ละ
ว้าว นี่คือองค์ พระธาตุบ่พี่น้องหรือว่าพระเจดีย์ มาด้านนี้กันแล้วกันพี่น้องเอ๋ย บ่าวบวกกับบ่าวไก่และก็บ่าวอ้วนมื้อนี้ให้บ่าวอ้วนเป็นนักสร้างภาพ
แม่นแล้วพี่น้องเอ้ย
บ่าวบวกกับบ่าวไก่ก็ถือว่าได้พากันย่างแล้วก็ชม ความมีคุณค่าแล้วก็องค์พระธาตุหรือว่าพระพุทธรูปต่างๆโดยเฉพาะว่าแก้วเข้าไปด้านในเห็นอีหยังเนี่ย
เห็น องค์พระแก้วมรกต
องค์พระแก้ว
ตั้งอยู่เทิงสง่าอยู่องค์เดียวแล้วก็รอบๆมันสิเป็นพระ
พระ
อินทร์แต่ก็เป็นรูปอิหยังเพิ่นแบกไว้นะบ่ไกลก็อธิบายบ่ถูกจะเป็นรูปของพระพุทธเจ้าหรือว่าพระอิหยังนี่แหละบ่ไกลอธิบายบ่ถูกเลยเข้าไปโอ้โหเป็นภาพที่ตุบปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยพี่น้องเอ้ย
อินทร์ ก็ถือว่าเป็นบุญวาสนาของเราสองคนเนาะพี่น้องเนาะค่าเข้าชมชาวต่างชาติคนละ500 บาทเป็นหยังเฮาคือจั่งบ่มาวันหยุด
แม่นครับ เพิ่น 500 เพราะว่าวันหยุดอาจสิบ่มีเวลามาเนาะพี่น้องเนาะ
ได้กลับบ้านเนาะพี่น้องเนาะ
เฮาจะได้กลับบ้าน
วันหยุดก็สิพาตัวเองไปหาพ่อหาแม่เยี่ยมบ้านก็เลยบ่มีเวลาในจุดนั้นก็เลยจั่งใดก็แล้วแต่ ได้การรับสนับสนุนจาก FC เพิ่นให้เข้ามาแล้วก็เป็นการใช้จ่ายในการเดินทางและก็ค่าบัตรเนาะพี่น้องเนาะภาพบรรยากาศเหล่านี้ที่บาโบเก็บมาฝากตอนทุกท่านที่ว่าได้เข้ามาฮอดมาถึงแล้วเนี่ยตามคำเชิญของ FC ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและให้กำลังใจ อย่าลืมสนับสนุนบาโบโดยการมากดข้ามโฆษณากันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะสำบายดี
สบายดี
สบายดีบ่าวไก่
สบายดีบ่าวโบ
ไปแล้วบ่าวอ้วนสบายดี
บ๊ายบาย
บ่าวอ้วนบ่าวอ้วน สบายดีบ่าวอ้วนสบายดีขอบคุณ FC แน่
ขอบคุณหลายเด้อ FC ที่เอาเงินมา
สนับสนุน
สนับสนุนมาเฮ็ดให้เข้าวัดพระแก้วขอบคุณหลายๆไป
ไป บ่าวไก่บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
漂亮的啊！那说到这里，说国王来这里做什么呢？是来拜佛的。等一下呢。
好，这块正好。
พรุ่งนี้ทศกัณฐ์